บนนึงแล้วเพิ่นอัน ลงมาแล้วเพิ่นเอาพระให้ ตอนแรกเพิ่นเอาเพิ่นเอาพระองค์นี้ให้ เอาพระองค์นี้ให้ แล้วบัดนี้ก็อยู่ไปดนเติบ แล้วเพิ่นพัดเอาพระพระ พระใสเนาะ หลวงพ่อพระใสให้สององค์ ไทยปักอยู่ในนี้เลย นี่ พอไปฮอดฝั่งลาวก็จะเห็นชายแดนธงลาวปักอยู่เนาะ ตอนนี้ก็คือยังเป็นฝั่งไทยอยู่เด้อ นี่ โอ้โห น้ำของ ห้ามผ่านนี่ฮอดฝั่งลาวแล้ว สบายดี สวัสดี พี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องลี่เป็นมื้อสุดท้ายที่สิได้อยู่ไทย มื้อนี้เป็นวันที่สิบแปด แต่ว่าคลิปนี้สิได้ลงมื้อใดก็ยังบ่ฮู้เด้อ สิกลับลาวแล้วเด้อทุกคนเด้อ มานั่งท้ารถตั้งแต่ตอน เก้าโมงจนตอนนี้บ่ายสามแล้ว เพราะว่าเรามาตอนเก้าโมงหั่นบ่ทันรถรถเต็ม เพราะว่าตอนเช้า เออตอนอัน มื้อก่อนที่ก่อนมื้อวานนี้เนาะอยู่ทางหนองคายเพิ่นจะมีการรำมีการจัดงานอยู่ที่วัดโพไซละคนลาวมาหลาย ก็เลยขากลับจากหนองคายไปเวียงจันทน์หันรถเต็มเลยมื้อเช้านี้นะน้องลี่มาทันรถอยู่แต่ว่ารถเต็มก่อนเพิ่นออกละแล้วน้องลี่เลยซื้อตั๋วไว้ ซื้อตั๋วไว้แล้วก็อันถ้าซื้อตั๋วไว้ตั้งแต่ตอนเก้าโมงสิบโมงรถออกบ่าบ่ายสามครึ่งแล้วหลังจากที่ซื้อตั๋วไว้แล้วน้องลี่ก็ไปเลาะไปเลาะอยู่เซเว่นซื้อของ ซื้อของกิน ซื้อน้ำแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วน้องลี่ก็ไปวัดโพไซ มื้อวานนี้บ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดงาน ก็เลยว่าบ่ได้ไปมื้อวานนี้ได้ไปมื้อที่เพิ่นจัดงานแล้วแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ่ายสามครึ่งแล้ว รถนครหนองคายไปเวียงจันทน์กำลังออกมาเนาะตอนเช้าเพิ่นจะอยู่ที่สายที่หนึ่งอยู่ทางนี้ แต่ว่าตอนแลงเพิ่นจะข้ามมาอยู่ด้านนี้เด้อเนาะด้านนี้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าตรงนั้นเดี๋ยวจักหน้อยน้องลี่กันสิขึ้นรถละมื้อนี้ไปไหว้พระเอ่อพระหยังเกาะพระใส ไปไหว้พระใสอยู่ หลวงพ่อพระใสอยู่ที่วัดโพไซเนาะทุกคนเนาะจะเป็นครั้งแรกที่เห็นเนาะ แล้วหลังจากที่ไปไหว้มาเนาะกลับไปอยู่วัดหันประมาณเกือบสองชั่วโมงเนาะแล้วก็ออกมาจากวัดออกมาจากวัดแล้วก็มานั่ง อยู่ที่สถานีนี้เนาะ แล้วพอดีมาเห็นนั่น หลวงพ่อ น่าจะเป็นหลวงพี่บอกเพราะเพราะว่าเพื่อนกันยังนุ่มอยู่น่าจะเอิ้นว่าขออนุญาตเอิ้นว่าหลวงพี่เด้อทุกคน แล้วน้องลี่ก็ ไปซื้อน้ำมาถวายเพื่อนเนาะ สี่สิบบาทน้องลี่ไปซื้อสี่สิบบาทได้น้ำขวดหนึ่งได้ อ่า เอ็มร้อยห้าสิบและก็ได้ กาแฟป่องเขาเรียกว่าเบอร์ดี้เออกาแฟเบอร์ดี้ ให้เพื่อนอุ๊ย แต่รถคันนั้น เพื่อนสิออกไปละ ถวายให้หลวงพี่เพิ่นเนาะทุกคนเนาะแล้วพอดีบังเอิญบ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเรื่องหยัง หลวงพี่เพิ่นเอา เอาอันนี้ให้ตอนแรกฮันน้องลี่เอาให้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นกะบ่ได้สิเอาพระให้เลย ปุ๊บปั๊บเพิ่นกะเห็นน้องลี่ก็สังเกตเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็นั่งอยู่รถดนเตอร์เพิ่น ตอนแรกเพิ่นเอาเพิ่นเอาพระองค์นี้ให้ เอาพระองค์นี้ให้แล้วบัดนี้ก็อยู่ไปดนเติบ แล้วเพิ่นพัด เอาพระ พระ พระใสเนาะ หลวงพ่อพระใสให้ สององค์ทุกคนนี่ อันนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเพราะเราไปไหว้หลวงพ่อพระใสที่วัดมาทุกคนเนาะอันนี้ก็ ต้องขอขอบใจ ที่ ไม่ว่าจะบังเอิญหรืออะไรก็ขอขอบใจที่เข้ามานะคะ ถือว่ามาถ่ายเทื่อนี้เจอแต่สิ่งดีๆเลยทุกคนเพราะว่าจะเป็นที่พักไปร้านอาหารหรือว่า ไปแถวไหนก็เจอแต่คนดีๆเนาะมาไทยเทื่อนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจสำหรับประสบการณ์เทื่อนี้เนาะ โอเคเดี๋ยว สิท่ารถอีกจักชั่วโมงหนึง เพราะว่าตอนนี้หากอะสองโมงใกล้สิเข้าสามโมงแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวมาทาเบิ้ง รถออกตอนนี้ อีกบ่กี่ชั่วโมงก็จะได้ ข้ามไปประเทศลาวแล้วเด้อเนาะ โอเค ปีนี้เป็นราคาห้าสิบห้าพันกีบเพียงแค่สามสิบพันกีบ บ่ฮอดสามสิบซ้ำประมาณสามเจ็ดพันกีบนี่แหละเด้อทุกคนเด้อจากหนองคายไปเวียงจันทน์เนาะห้าสิบห้าบาทได้จ่ายเป็นเงินบาท แล อยู่บ่อนปีหันบ่อนซื้อปีเพิ่นจะเขียนเป็นภาษาลาวนำเด้อเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันระหว่างทางเลยเนาะ ตอนนี้บ่ายสามแล้วได้ขึ้นรถแล้วเด้อทุกคนเด้ออีกจักหน้อยรถก็น่าจะออกแล้วเฮาซื้อน้องลี่ซื้อปีก้นมูกเลยว่าได้นั่งหน้าเลยนี่ ตอนนี้ยังอยู่สถานีเพิ่นกำลังเตรียมเอาของขึ้นรถแล้วก็น้อยก็เริ่มออกเดินทางแล้วทุกคน คิดถึงประเทศไทยจังเลยเดี๋ยวจะเก็บเงินแล้วก็ มาเที่ยวอีกเด้อ สถานี นั่งอยู่สถานีตั้งแต่ ตอนหนึ่งโมงหนึ่งสองสาม ประมาณสามชั่วโมงเนาะที่นั่งอยู่สถานีแท้ๆเพราะว่า ตอนเช้าหันน้องลี่ไปวัด แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อเนาะ ซื้อขนมไว้กินนำทาง น้ำ อันที่ซื้อไปตอนน้องปานก็คือกินได้แล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวไปฮอดด้านสิถ่ายให้ดูอีกเทื่อนึงเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าตอนที่เฮาสิผ่านประเทศนั่นน่ะเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อ โอ้ มาไทยครั้งนี้เจ็บคอมาก ปวดคอมากเลย เวียงจันทน์ท่าบ่อ เวียงจันทน์ท่าบ่อ ตอนนี้ข้ามด้านหนองคายมาเรียบร้อยแล้วทุกคน ดู รถเตรียมข้าม รถติดแหงทุกคน อันนี้คือคันที่น้องลี่ขี่เด้อ ตอนออกนี่บ่ยาก ตอนเข้านี่ยากแฮง ตอนนี้ยังท้าผู้โดยสารท่านอื่น อันนี้ก็คือยังเป็นฝั่งไทยอยู่เนาะ ฝั่งไทยก็จะเห็นธงไทยปักอยู่ในนี้เลย นี่ พอไปฮอดฝั่งลาวก็จะเห็นชายแดนธงลาวปักอยู่เนาะ ตอนนี้ก็คือยังเป็นฝั่งไทยอยู่เด้อ นี่ โอ้โห น้ำของ ห้ามผ่านนี่ฮอดฝั่งลาวแล้ว ถึงฝั่งลาวแล้วจ้า ฮอดลาวแล้วเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ผ่านด่านลาวเรียบร้อยแล้วเด้อนะ ฮอดลาวแล้ว ก็คือข้ามด่านหนองคายเวียงจันทน์เด้อทุกคนเด้อเนาะ รถอยู่หน้าด่านนี่หลายแฮงนะ คนครบแล้ว น้องลี่มานี่มานำรถ ระหว่างประเทศ อันนี้เป็นรถไทยเด้อเนาะ เที่ยวแรกเที่ยวสิบโมงให้จะเป็นรถของทางฝั่งลาว เที่ยวแรงจะเป็นรถของทางฝั่งไทยเนาะ เป็นรถไทย โอ้ย ตอนนี้กลับมาฮอดล้องชานแล้วเด้อทุกคนเด้อ
นม
นี่
นม สบายดีสบายดีพี่พีเอฟซี
ของตอนของฝาก
อันนี้ตุกน้ำซื้อมาซื้อกินแล้วโอ้มันงามแล้วก็เลยว่าเอามาต้อนน้องป่าน เอาน้ำไปกินโรงเรียน
อ๋อ อันนี้ขนม
เฮ้อ งบสองร้อย กินแด้ซื้อล่าอยู่ ซื้อไว้มือนึงละกินแด้อดบ่ได้เด้ ปืน
มาเด้อมันอยู่เด้อเจ้าน่ะ
โอ้มีแต่เครื่องตอน
มาเลือกเอา มาเลือกเอา
อันนี้ก็ซื้อซองทงกินทงนึงละ
เอาไปให้อายแด้เอาไปให้อายเอาไปให้อายด้วย
อันนี้แม่นขนมอย่างเนาะ แซ่บอยู่บ่ส่งคือบ่แซ่บ
จัก บ่เคยกิน
อันนี้ส่งแซ่บนะรสแกะ
อืม เอาใส่นี่ละไปให้อายเลือกเอาไปก็อายเอาไปได้เอาเอาตัวนี้ไปได้
อายเครียดวะ
เออ
อาอยากไปอาบน้ำ
เออไปจึงว่านี่ก็สิไปฮ้อนฮ้อนแหละ
แรงค่อนฮ้อนจึงที่เป็นไข้โลด บ่ชื่อกันป้ามืออรหันต์แล้วสิบ่แล้วสำนึก
เดี๋ยวมามันบ่เอาดอก เห็ดง้ออยู่อันแรกจะได้กินหลาย
เออย่ามัน
ขนมอันนี้ฮันแซ่บก็
ลูกฟักอันนี้ก็
ฟ้า
มันมีใส่
เอาไอเดียวมันจะเอาไอเดียวแล้วเอา
อันนี้
อืม
เอามาตอนหลานตอนแม่ตอนเอื้อยเอ้าของตอนจากไทย <laughs> บ่มีเงินหลายเด้ มันต้องป่านบ่อยู่ซัมเดอร์เนาะเอาอันนี้ ไว้ตอน
จะนี่วันนี้วันจันทร์ไปแล้วไปโรงเรียน
คือบ่ไปซั่น
อ้าว มันผัก
ชิมมึงดู
อืมผมเฮ็ด
มันเผ็ดวะ
เดี๋ยวเอาขนมแซ่บมาให้ตู้กิน
โอ้ได้ใส่คอคำเด้ ใส่คอ
ตัวนี้เอาให้อ่ะ
พนะโอ้ใส่คอคำอีก
พอดาให้ก็ หืม
คนนี้
พอดิกเอาให้
นึกกำไรค่ะ
ตามใหญ่แท้
ไปยังจะกอ้างจะกามใหญ่ไม่ได้กามใหญ่
โอเค ตอนนี้มาฮอดลองสารแล้วเรียบร้อยอย่างปลอดภัยเด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อของฝากกับมาฮอดแล้วเด้อ
เดี๋ยวมาไม่กินมากอันนี้มะม่วงเอามะม่วง บ่แปลกดอกเพราะว่าอยู่ลาวเราก็เอาอยู่ไทยมาขายเนาะ
เออ
มันบ่แม่นขนมแปลก
มันบ่แม่นขนมที่แปลกเพราะว่าเซยูบิ๊กซีกะ
เพราะว่าอยู่ลาวเราใช้แต่ของไทยอยู่ละ
คล้ายๆคือกัน อืม
อันนี้มากมะม่วงว่ะ
อันนี้แซ่บเลยเนาะ
บ่อัน
เออบางนัดเด้สับปะรด
มักนัด เออ
มาแม่
รุ่นนึงคือซาสลีสลีให้แซ่บแต่ว่ากินละ กินหมดสองอัน
บุงเหาะ
มาอันนี้อบกรอบก็กินหมดละ โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อวันนี้เด้อ บ๊ายบาย